คลิปนี้ฝากไปหาพวกอันธพาลทั้งหลาย พวกที่ว่าตีกันในงานสงกรานต์นั่น ตีกันยิงกันนั่น เขาจัดงานสงกรานต์ มึงจักบ่ เขาบ่ได้จัดงานสงคราม เขาเล่นกันม่วนกันแต่ตืด ปีละเทื่อเขามาพักผ่อน เขาบ่ได้เบิ่งซุมสูมาตีกัน เข้าใจบ่ เขาอยากมาพักผ่อน บ่แม่นว่าเขาสิมาเบิ่งสูตีกัน เก่งคักแต่ดอก เวลาเห็นหมู่หลายๆ เนี่ย สแต็กเหล้าเข้าไป มันไงบ้างตามหลัก พอผู้ใดบอกถึงหูก็สิตีเขาโลด ถ้ามันกูเนี่ยบอก เป็นนายกมันบอก มึงมักตีกัน กูจะมึง 10 ยกเลยว่ามึงตีกันโลด 10 ยก บักมักยิงกันบอก กูก็จะมึงไปดวลกันโลด บักไหนมันอยู่มันก็ได้อยู่ได้นะ บักอยู่บ่ได้มันก็ตุยอยู่โลด ไอ้มึงตัวคัก มึงเห็นอยู่บ่แม่ยิงน่ะ เขาสร้างความวุ่นวายอยู่บ่ กูบ่เห็นเขาสร้างความวุ่นวายอีหยัง เขาก็ใส่ชุดน่าฮัก ปานมมันก็มาเต้น กูก็มีความสุข อันสูยังถือปืน ถือค้อนไล่ตีกัน บัดนี้ว่าทหารน่ะนะ บ้านเนี่ยจับหอดใบดำใบแดง จกให้ก็ซากตายแล้ว กูตูนมันมีหยังดอก กูก็ม่วนดีๆ อยู่ กูก็ต้องมาแล่นหลบลูกปืนสู มึงมันบ่ได้ซิ่งคนมาเกิดเด้ กูว่ามึงซิ่งหมามาเกิดเด้ กูเบิ่งไปมา กูตูนมันเป็นหยังดอก กูกำลังม่วนดีๆ กำลังพาลูกไปเจ้ายีแล่นหลบลูกปืนเขา โอ้ย เจ้มึงชั่วคักซุ่มนี่ มึงซิ่งหมามาเกิดดีๆ เลย